ไหม สู้ไหม สู้ ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตะก้าปาตะกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตะกี้ปาตะก้ากองเชียร์สู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่พวกเราดีดีละเซ็กซี่สู้ซ่าวี ปังตบมือหนึ่งช็อต เฮ้ยณช่วงโอกาสต่อจากนี้เป็นต้นไป เรามีแขกรับเชิญพิเศษ เสียงปรบมือไม่ต้องดังมากนะครับเดี๋ยวศิลปินเราตกใจหนวกหู ช่วงนี้หูเขาอาจจะแว่ๆไปบ้าง ผมขอไม่พูดชื่อแล้วกัน พบกับ พงศักดิ์ จิ้มทุกที่ครับ คนไม่หนักจริงห้ามมือตัวเองไม่ได้นะกูบอกให้
เจอเท่งถามหาโหน่ง เจอเท่งถามหาหม่ำ เห็นไอ้โหน่งไอ้หม่ำไหม เห็นป่ะ เหมือนผมอ่ะ ผมก็ไม่เห็น
คนเราบางทีพี่เท่ง ถามอะไรที่ไม่น่าถามแล้วบางคนตอบอะไรที่ไม่น่าตอบด้วย ล่าสุดผมไปลำปาง
ไปเมื่อไหร่
เมื่อวาน
เมื่อวานมึง รายการของกู
นี่ถ้ารายละเอียดเยอะไงเล่นตลกกันไม่ได้หรอก แล้วพี่อุปโลกขึ้นมา
ไปลำปางมา
ครับ
มีเหตุการณ์อะไร
มีคนมาถามผม
ว่า
แจ๊ด มาคนเดียวลูกเอาเมียมาไหมพอผมตอบก็จะปุ๊บก็เดินหายไปเลย อ๋อเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ได้ก็ซึม
มึงยังดีนะเอามาแต่เมื่อวาน กูเนี่ยไม่ได้เอาเลยเนี่ย อะไรนักหนาก็ไม่รู้
ไม่ได้เอาเมีย ใช่ เป็นเกียรติมากนะวงแจ๊สสปุ๊กนิก พี่เท่งขึ้นมาเนี่ย
วงแจ๊สสปุ๊กนิกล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 ิกจกจกปิ๊กลิกแหวก
ไอ้นี่มันมุกนกกรงหัวร้องได้ไหมอันนี้อยากรู้ร้องได้ไหม
อะไรนะ
ร้องได้ไหม
ถามว่า
คนเราอะเป็นตลก
มึงร้องได้เปล่า
ผมร้องไม่ได้อันนี้ยอมรับ
อ่ะกูก็ร้องไม่ได้
เอางี้
เสียงนกกรงหัวจุกมันกริก จกลิกลิกลิก จกจกลิกลิกแวบ
พี่ก็ร้องได้
ต้องการอะไรวะ
เขาอยากให้ร้องนกกรงหัวจุกแค่นั้นเองครับผม
ผมมาลำลูกกาบอกตรงว่าเหมือนผมมาบ้านเกิดผม เมื่อก่อนผมเคยมาอยู่ตอนที่ โลตัสยังไม่สร้างเลย ใช่ไหม
ครับ
ผมเคยมาอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงมั้ง ก็ถือว่าเป็นคนบ้านนี้
อยู่2 ชั่วโมงเหมือนอยู่เป็นปี
ทำไมมึงเคยอยู่ไหมล่ะ
นี่อยู่2 ชั่วโมงไม่นับว่าอยู่ ถิ่นฐานที่อยู่ไง
เพราะมึงไม่เคยอยู่แต่กูเคยอยู่
2 ชั่วโมงผมก็อยู่ผมอยู่4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงผมอยู่เหนือกว่าพี่ก็ได้ถ้านับว่าอยู่อ่ะ
มึงเคยอยู่จริงไหม อ่ะเห็นไหมล่ะใครโกหกเดี๋ยวตบหน้างาน
โอ้พี่อยู่2 ชั่วโมงไม่ได้ไปคุยกับใครเขาหรอกมันไม่ได้อยู่
กู2 ชั่วโมงกูถือว่าคน บ้านนี้อ่ะ เมืองกูเหมือนกัน แล้วกูอยู่2 ชั่วโมงกูรู้นะผู้หญิงที่ลำลูกกาและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ สวยและไม่ง่ายไม่ง่าย แต่ก็ได้ไม่ยากนะ
ประเทศไทยอ่ะ มันมีสวยหลายโซนคนอีสานก็จะสวยแบบขาวๆเชียงใหม่ก็จะสวยอีกแบบนึงอ่ะทุกจังหวัด
อุบล
บางจังหวัดก็มีไม่สวย
อุบลอุบลอุบลนะ
โอ้ยแท้ง
ก็ถามจังหวัดอุบล
ฮะ อุบลไปไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผมเกมจังหวัดเดียว
อ๋อเหรอ
ของพี่หลายจังหวัดดิ
ทั้งประเทศ
ฮะ
พี่ใช้คำว่าทั้งประเทศ
โอ้โห เดินแนวแฟรนไชส์
ครับ อะไรครับ ลงให้สองคนคนละ20
โอ้
มาได้
พี่เท่ง
10 20 บาทผมรับหมดอะไรนะ ไม่เอากลับแล้วไปกลับพี่ คน20 บาทเรื่องมากกลับที่กลับเถอะ สัญญา เราจะทำตามสัญญา เออดี ไม่ไปเลย
ครับใครชอบไรอันซันฟอร์ม ก็ตามศรัทธาใช้ธนบัตรนะครับ ใคร ที่รักผมกับพี่เท่งและเมตตา กัญชาคนละ 2-3 มวนเท่านั้นพอ
ไม่ทุกวันนี้กัญชา ทุกวันนี้ฟัง ด้วย ทุกวันนี้ณเวทีณเวลานี้เราไม่รู้ว่ากัญชาจะอยู่ในหมวดยาเสพติดหรือเปล่าแต่ถ้าถามยุคผม อีกหลายสิบปี ผมดูดไหมกัญชา พี่ดูด
อ่ะ
ผมดูด แต่ไม่ติด แต่ก็ดูดมาเรื่อยๆ และเมื่อไม่นานนี้ก่อนกัญชาจะถูกกฎหมายแล้วแต่นะ
ครับ
ก่อนนั้น พี่สมศักดิ์เทพสุทิน คนสุโขทัยเชิญพี่ไป
ครับ
สุโขทัยเพราะมีการเผากัญชา300 กิโลผมอยากรู้ว่า เฮ้ยเผากัญชาจริงวะ มึงเผาหญ้าหลอกประชาชนหรือเปล่าไอเราเคยดูดเราดมรู้
ตำรวจอาจจะคอร์รัปชันเอาไปขายเอง
300 กิโลพอเริ่มจุดปั๊บผมฉลาดผมไปยืนใต้ลม
ครับ
ดมดู ดมไอ้เหี้ยกัญชาล้วนๆ
อันนี้ถือว่ารู้แล้ว
พี่ดมตั้งแต่กิโลแรก ยันกิโลสุดท้าย พอควันหม้อเสร็จปั๊บพี่เดินกลับบ้าน สบายใจไง เดินผิดซอย เข้าซอยที่ว่าเราไม่เคยเข้าหมาแม่จะมากัด สติกลับคืนมาหมาจะมากัดผมถอยฉากหนึ่งก้าวแล้วเตะเข้าลำตัวหมาปังหมาแม่งร้องเลย
ร้อง
เถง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 
โอ้ไอ้เหี้ยเตะปุ๊บยังรู้จักเท่งอีก เราดังแล้วเนี่ย
เตะแฟนคลับครับผม ไม่รู้ดังยันหมาไง
แล้วเมื่อกี้ไปหลังรถทำอะไร เดินไปหลังรถทำอะไร
ทำไมนะ ไปเติม บางคนบอกดูกัญชาอันนี้ชัดเจนเลยใช่คำว่าไปเติม ไอ้คนใช้คำนี้นะถ้าไม่เคยเล่นนะเอาตีนถีบหน้ากูไอ้ที่ แหมใช้คำว่าเติม
คนเราดูกัญชา ผมว่าพี่เท่งบางอย่างมันเรียกให้น่ารักได้นะเหมือนสมัยก่อนปุ้น ก็ดูไม่เป็นคนติดยานะดูกัญชาดูกัญชาเหรอปุ้นเหรอมันลองกันมา
สอบ
ใช่อย่าไปเรียกกัญชาถ้าใครกำลังดูดอยู่เชื่อผมอย่าเรียกว่ากัญชา
เรียกอะไรครับ
ใบไม้ล่าเริง มาจ่อหน้า
ทำให้เก่ง
ไม่เป็นไรอันนี้ ของทุกอย่างในโลกนี้ถ้าเราใช้โดยปริมาณของมันมันจะเป็นประโยชน์
ครับ
แม้กระทั่งข้าวเรากินมากจะเป็นน้ำตาล เอ้ายังไม่กลับอีกแล้ว เมื่อกี้บอกจะกลับแล้วเหรอไม่ใช่เหรออะไรนะ20 บาทผมต้องเสี่ยงกระโดดไปด้วยผมไม่ได้ถูกเงินอ่ะโอเคโอเคอ่ะ
โอเค
ฝากมาให้ ครับครับขอบคุณมากครับ
โห ขอบคุณมาก
คนละ20 บาทแต่พี่ยิ่งใหญ่มากนะ
เออ เท่ง เข้าใจนะ เข้าใจนะเขาขับรถ แบบนี้แล้วเขามีน้ำใจให้เราเนี่ย เออหน้าโลตัสเออ ก็ไม่ได้คุยด้วยตอบไม่ได้ ก็ยังไม่ได้ขอบคุณมากครับพี่ตบมือให้พี่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้โห พี่40 บาทยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่
ผมมาที่นี่ฟัง
จริงๆอายุเท่าพี่ไม่น่ารักเลงแล้วล่ะ
ไม่พี่มันไม่นักเลงหรอกแต่พี่มีเหตุผลพี่ไง
ทำไมพี่ชอบเก่งคนอื่นกับเมียพี่ผมไม่ค่อยเก่งเลย
ไอ้แจ๊ด
ไม่ใช่พี่คนเราเก่งมันต้องเก่งสองด้านเลยเก่งกับคนอื่นด้วยเก่งกับเมียด้วย
แต่โอ้นี่แบงค์ร้อยมาแล้ว
ครับ ครับผม
แบงค์ร้อยมาแล้ว
โอเค
ไม่คิดจะทำกันอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
ขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ลงไปข้างล่าง ขอโทษด้วย
ครับ
อะไรนะครับ น่ารักนะฟังมาเยอะทำใจได้
หามานานแล้วหามานานแล้วผู้หญิงแต่งหน้าเหมือนตัวโกงหนังจีนนะผมชอบ
มึงนี่เป็นคนปากดีนะมึงเนี่ย
แล้วเขียนคิ้วสูงไปไง
ผมมาที่นี่ เพราะเพลงนี้ครับ
เอ้า พี่เดี๋ยว
แป๊บนึง
พี่ไม่ พี่ ตั้งเอาจากจริงนะจากใจผมเลยนะ ผมอะชีวิตผมไม่เคยเข้าถึงเท่งเถิงได้เลยเคยเจอก็แค่ไหว้ แต่พอมาอยู่ที่ร้อยได้อยู่จริงๆอะ เป็นไม่แกเป็นคนแปลกมากนะตั้งแต่เมื่อกี้ คนเหี้ยอะไรกันกำลังพูดอะไรอยู่ วันนี้มาผมจะร้องเพลงพี่ พี่นึกจะทำอะไรก็ทำนะนิสัยพี่
ก็กูอยากให้มึงพักไง
เมื่อกี้อ่านไลน์เมื่อวานส่งไลน์ไปก็ไม่ตอบ พี่เป็นอะไรวะ
โทรศัพท์ถูกยึด
เอ้าไปโดนอะไรทำไมโดนยึดอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมโดนยึดอ่ะ
มึงก็เคยประสบปัญหาอย่างนี้ ไม่น่าถามกูหรอก
พี่เท่งเถิดเทิงเพลงช้าสักหนึ่งเพลงครับ